มาวันนี้มี smartphone รุ่นเจ๋งๆ Exclusive มาให้น้องๆดูอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรุ่นนี้ทุกคน แน่ให้ดูเลย realme 10 Pro 5G Coca-Cola Edition นั่นเอง กล่องนี่ใหญ่มากๆ ให้ดูกล่องก่อน นี่เห็นไหมกล่องหล่อเท่เลท่อสุดๆ ตัวนี้ Exclusive มีไม่กี่พันเครื่องทั่วโลกเท่านั้นนะ แล้วก็ข่าวดีในบ้านเรา Realme Thailand นำเข้ามาขายในบ้านเราด้วยจำนวนจำกัด ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยวันที่น้องๆได้ดูคลิปก็คิดว่าน่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งราคาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เดี๋ยวไงเราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันหวังว่า Realme จะเปิดราคามาได้โดนใจแฟนๆ Realme แล้วก็โดนใจทุกๆคนเด้อมาพูดมากเจ็บคอ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่แพ็กเกจกล่องกันก่อนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่แม็กพาทุกคนมาดูแพ็กเกจกล่องเจ้า realme 10 Pro 5G Coca-Cola Edition ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงสเปคเนี่ยสเปคก็จะคล้ายๆกับรุ่นที่พี่แม็กเคยทำรีวิวไปเลยนะ ก็จะได้ตัวหน้าจอ 120 Hz ได้ชิปเซ็ต Snapdragon 695 5G มาพร้อมกับแบต 5,000 ชาร์จไว 33 วัตต์ แล้วก็ได้กล้องหลัง 108 ล้านนะ ในส่วนของสเปคเนี่ยก็ให้มาแบบจัดเต็มอยู่แล้วสำหรับในรุ่นนี้แพ็กเกจกล่องตัวนี้บอกเลยว่า Exclusive สุดๆ เลยนะครับ Realme and Coca-Cola แน่นอนหน้าตาแพ็กเกจกล่องเนี่ยก็จะมีการดีไซน์แบบ Exclusive โดยเฉพาะรุ่นนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าน้องๆยังจำได้พี่แม็กเคยแกะกล่องรุ่นที่เป็น Realme X กับ Dragon Ball แล้วก็ Naruto ไป ซึ่งส่วนตัวก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันที่ Realme เนี่ยมีการไปทำร่วมกันกับทาง Coca-Cola ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมี smartphone ที่ไป collab กับของกินนะ ส่วนใหญ่ก็จะ collab พวกการ์ตูนพวกภาพยนตร์เนาะหน้าตาแพ็กเกจกล่องของเจ้าตัวนี้นี่ใหญ่แบบใหญ่จัดๆ ถ้าคิดไม่ออกว่าใหญ่ขนาดไหน บังหน้าพี่แม็กมิดเลยนะน้องๆแพ็กเกจกล่องตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยมาก ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Realme กับโลโก้ของ Coca-Cola หรือว่าคนไทยเรียกกันว่าโค้กนั่นแหละ ตรงนี้มีการเล่น texture นะ เวลามันโดนแสงมันก็จะแบบเหลื่อมเม่าๆแบบนี้นะทุกคน มันก็จะเรืองแสงแบบนี้เลย ตรงนี้เนี่ย feel จะคล้ายๆกับโค้กที่เรากินแบบโค้กกระป๋องอะคล้ายๆกันเลย แล้วก็ข้างๆ ถัดมานี่ก็จะมีโคคาโคล่าแบบขวดนะ ขอเรียกเป็นโค้กได้ไหมเรียกโคคาโคล่าแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Realme แล้วก็โลโก้ของโค้กนั่นเองนะ ส่วนด้านใต้ตรงนี้ ให้ดูจะมีโค้กที่เป็นแบบกระป๋อง ทางด้านขวาของกล่องนะฮะก็จะมีเรียวเหมียวนะครับ ตัวนี้ก็มีการออกแบบดีไซน์มาโดยเฉพาะของรุ่นนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับเรียวเหมียวแบบโคคาโคล่า figure นะครับ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูแจ่มมาก ข้างๆก็ไม่มีอะไรละ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องแพ็กเกจด้านนอกนะ ใหญ่มากแล้วก็น่าเก็บมากๆ เปิดออกมาสิ่งที่เราจะเห็นนะครับ เราก็จะเห็นตัวแพ็กเกจกล่องข้างในตัวนี้แน่นอนก็จะใส่ smartphone อยู่ข้างในเนาะแล้วก็ข้างๆกันนี่ให้ดู โอ้สวยมากทุกคนให้ดูเลย นะเราก็จะเห็นเรียวเหมียวที่มีการออกแบบโดยเฉพาะน้องก็จะมาพร้อมกับหน้าตาดีไซน์คล้ายๆกับน้ำโค้กอยู่ข้างในอ่ะทุกคนก็จะมีฟองๆมีการเล่น texture ด้านหน้ามีคำว่าโคคาโคล่าเท้าของน้องด้านล่างก็จะมีคำว่าเรียวเหมียวนะส่วนด้านหลังตรงนี้มีเขียนคำว่า Realme Design Studio นะครับแล้วก็ Realme at Coca-Cola หน้าตาน้องเรียวเหมียวบอกเลยว่ากรี๊ดแตกแน่นอนสำหรับคนที่ชอบ figure เพราะว่าน้องน่ารักคิมิโนโตะมากๆแล้วก็ตัวแพ็กเกจกล่องที่ใส่เครื่องมาเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะด้านหน้ามีรูปทรงดีไซน์คล้ายๆกับโค้กแบบกระป๋องอ่ะสวยงามมากตรงนี้มีคำว่า Realme มีคำว่า Coca-Cola แล้วก็มีคำว่า 10 Pro 5G นั่นเองแล้วก็ข้างๆเขียนว่า realme 10 Pro 5G Coca-Cola Edition นะเห็นไหม texture โอ้โหสวยงามอร่ามแท้และตะลึงเลยทีเดียวเชียวแล้วก็บริเวณด้านล่าง มีบอกสเปคต่างๆก็อย่างที่พี่แม็กแจ้งไปได้หน้าจอ 120 Hz กล้องหลัง 108 ล้านมาพร้อมกับ Snapdragon 695 5G แบต 5,000 พร้อมกับชาร์จไว 33 วัตต์มาเปิดดูด้านในกันดีกว่าว่าด้านในมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ปั๊บโอ้โห เปิดออกมาเราจะเห็นกล่องเล็กๆสีดำๆแบบนี้1กล่องนะด้านหน้าคล้ายๆกับขวดโค้กนะแจ่มมากข้างในพอเราแกะออกมาเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นเลยนะก็จะมีพวกสมุดคู่มือแล้วก็จะมีสติกเกอร์มาให้ด้วยสติกเกอร์ก็จะมีมาให้ทั้งหมด2แบบนะสติกเกอร์ที่แถมมาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะน้องเรียวเหมียวที่เป็นตัวสีออกแบบแดงๆแล้วก็จะมีน้องเรียวเหมียวที่มาพร้อมกับสีออกแบบดำๆเขาก็จะมีตัวการ์ด run number นะครับมีใบ cer มาให้นะเครื่องที่แม็กได้มาก็คือ number 8932 จะเป็นแบบโค้กกระป๋องเห็นไหมโคคาโคล่ากระป๋องเห็นไหมฮะดีไซน์คล้ายๆกับโค้กกระป๋องที่เรากินกันนะด้านหลังเขาก็จะมีเขียนนู่นนี่นั่นเป็นภาษาอังกฤษนะซึ่งอ่านไม่ออกเหมือนกันอารมณ์เสีย แล้วก็เข็มจิ้มซิมตัวนี้บอกเลยว่าทีเด็ดนะทุกคนนี่เอาให้ดู เข็มจิ้มซิมที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ของฝาขวดของโค้กนั่นเองนะฮะนี่เห็นไหม Exclusive ไปถึงแบบเข็มจิ้มซิมเลยทุกคน Limited Edition สุดๆสำหรับในรุ่นนี้ หลักๆประมาณนี้ก็จะมีสติกเกอร์มาให้ได้แปะเหมือนเดิมมีมาให้ทั้งหมด2ชุดนะอยากจะไปแปะอะไรก็สามารถเอาไปแปะแล้วก็ create ตามที่น้องๆต้องการได้เลยมีการ์ดที่ run number มาให้หลักๆก็จะประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องที่เขาแถมมาให้ดีกว่าเดี๋ยวตัวเครื่องขอวางไว้ก่อนอุปกรณ์ด้านในนอกจากที่จะมีพวกเข็มจิ้มซิมที่ Exclusive แล้วนะครับก็จะมีเคสแถมมาให้เคสหน้าตาก็จะเป็นเคสแบบปกตินะที่เป็นแบบใสๆควันบุหรี่แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ที่แถมมาตัวนี้ก็จะให้มาเป็นแบบชาร์จไวแบบ33 วัตต์มาให้ในกล่องเลยนะตัวนี้ก็จะเป็นแบบ SuperVOOC แล้วก็จะมีสายชาร์จที่เป็น Type C มาให้ในกล่องไม่มีหูฟังมาให้นะแล้วต่อมาเรามาแกะดูเครื่องกันดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาเฮ้ ไม่เสียเวลา เฮ้ย ถูกแล้วเล่นเองตบมุกเองด้วยนะครับสำหรับตัวเครื่องของ realme 10 Pro 5G Coca-Cola Edition เนี่ย พี่แม็กต้องบอกเลยว่ามันสวยมากๆ สวยแบบนี้เลยน้องๆ สวยจัดประหลัดบอก ดีไซน์การออกแบบของรุ่นนี้เนี่ย ก็จะเป็นการออกแบบ Exclusive เลย ก็จะมาพร้อมกับดีไซน์คล้ายๆกับโค้กกระป๋องอะ่ะ เราจะเห็นได้ว่าตัวเครื่องก็จะมีการแบบโค้งมนทั้ง 4 ฝั่ง แล้วก็ตรงบริเวณกล้องเนี่ยเขาก็จะมีเลนส์กล้องที่เป็นสีแดงมาให้ด้วยนะครับ ตัดกับสีดำตรงนี้ การออกแบบก็จะเป็น 70-30 ก็คือโลโก้โค้กนี้ 70 ตรงนี้สีดำๆ30 นั่นเอง ดีไซน์ก็จะคล้ายๆกับกระป๋องโค้กนะ ที่เรากินกันแบบบ่อยๆนั่นแหละ ข้างๆก็จะมาพร้อมกับตัวเครื่องที่เป็นแบบด้านๆนะครับ แล้วก็ข้างๆตรงนี้เนี่ยมีเขียนคำว่า Coca-Cola ด้วย สวยงามมาก ดีไซน์ที่เขาให้มานะครับ พรีเมียม exclusive สุดๆ สีแดงเนี่ยแบบแดงแบบจัดๆเลย ฝาหลังเป็นฝาหลังแบบด้านนะ จากที่ลองรูปๆติดรอยนิ้วมือค่อนข้างยาก ให้ดูให้ดูให้ดูเป็นไง สวยไหม มันสวยนะ ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้ใช้มือถือที่เป็นลายของเครื่องดื่มที่เรากินกันแบบประจำพี่แม็กเป็นคนหนึ่งที่กินโค้กบ่อยมากนะ ข้างๆก็ยังมีเลย พี่แม็กจะกินโค้กซีโร่นะครับ ก่อนอัดก็จะกินโค้กซีโร่ ตอนกินข้าวก็กินโค้กซีโร่ ต้องยอมรับเลยว่าโค้กเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อย อ่ะ นี่คือตัวเครื่องคร่าวๆ สวยจริงๆ สวยจัดประหลัดบอก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยความ Exclusive ที่ทาง realme ให้มาที่ร่วมกับแบรนด์โค้กเนี่ยนะครับ นอกจากที่จะมีแพ็กเกจกล่องที่อลังการ มีตัวเครื่องที่มีการดีไซน์ออกแบบ โดยเฉพาะในรุ่นนี้แล้วเนี่ย พอเราเปิดเครื่องขึ้นมา เราก็จะเห็นพวก wallpaper พวกธีมที่มาพร้อมกับไอคอนที่เป็นแบบ Coca-Cola นะครับ หรือว่าโค้กนั่นเองนะ เราก็จะเห็นไอคอนพวกโทรศัพท์ พวกกล้อง พวกนู่นพวกนี่นะครับ เป็นแบบสีแดงๆ แล้วก็จะมีคล้ายๆกับฟองของแบบโค้กอยู่ด้านใน จริงๆ แล้วเนี่ยเวลาที่เราแบบชาร์จแบตหรือว่าเวลาที่มีการแจ้งเตือนเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีเสียงที่เป็น Exclusive ด้วยนะ เวลาที่เราชาร์จแบตมันก็จะมีเสียงที่เป็นคล้ายๆกับเสียงแบบซ่าๆ ส่งข้อความเข้ามาก็จะมีคล้ายๆกับเสียงแบบพวกแบบเปิดขวดโค้กอะไรประมาณนี้นะ รวมไปถึงตอนที่เราแบบถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวจะลองให้ดู ดูนะเสียงชัตเตอร์ ชัตเตอร์อย่างเฟี้ยว ป๊อกป๊อกป๊อกเปิดขวดโค้กมีเสียงเรียกเข้าโดยเฉพาะด้วย ตอนเด็กๆจำได้เลยนะ ตอนที่แบบโค้กเป็น partner ให้บอลโลกมั้งตื้อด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 ื้อทันไหมมีใครทันไหมอ่ะเดี๋ยวจะลองเสียงแจ้งเตือนให้ฟัง เห็นไหมจะมีเสียงซ่าเปิดแบบเปิดขวดโค้กอ่ะ นี่นะฮะชาร์จแบตเนี่ยมีเสียง มาให้หมดเลย โอ้โห อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวโหมดกล้องเนี่ยเขาจะมีฟิลเตอร์พิเศษมาให้ด้วยนะสำหรับในรุ่นนี้ก็จะมีฟิลเตอร์ทั้งหมด 3 แบบก็จะเป็นแบบที่ย้อนไปในยุค 80 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงรุ่นนี้เนี่ยพี่แม็กเคยรีวิวเนี่ยฟิลเตอร์ที่เขามีมาให้มันเยอะอยู่แล้วนะแล้วก็ในรุ่นนี้ก็จะมีฟิลเตอร์โดยเฉพาะสำหรับในรุ่นนี้ด้วยก็สามารถที่จะเข้ามาเปิดดูกันได้เลยนะแหมนะ ชอบตรงที่แบบถ่ายแล้วเสียงชัตเตอร์มันเสียงเปิดขวดโค้กนะ มันร้ายจริงๆประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า realme 10 Pro 5G Coca-Cola Edition สวยนะสวยจริงสวยจริงทุกคนน่าเก็บสุดๆนะพี่แม็กชอบความที่มันเป็นแบบว่าคล้ายๆกับกระป๋องโค้กอะดีไซน์ด้านหลังอะแล้วก็มันจะแบบ โค้งๆนิดนึงนะฮะ การออกแบบคือเลิศมากเลนส์กล้องมีแบบสีแดงๆอยู่แบบตรงกล้องด้วยสวยมากสวยมากนะครับพอมันโดนแสงมันแบบเล่น texture คือแบบเลิศเลยอะยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ realme หรือว่าใครที่อยากจะได้ smartphone ในช่วงนี้อยู่เนี่ย ก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับเจ้า realme 10 Pro 5G Coca-Cola Edition นะ realme at Coke นั่นเองนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามอร่ามแท้และตะลึงเลยทีเดียวเชียวแปลกใหม่และไม่เหมือนใครตามแบบสไตล์ของ realme นะ Dare to Lead คุณกล้าที่เสี่ยงหรือเปล่าหวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงรอติดตามราคาไปพร้อมๆกันนะหวังว่า realme จะเปิดราคามาได้ถูกใจน้องๆนะถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ใครใช่ฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกริ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเทงเอาของเราก่อนใครคลิปนี้พี่แม็กต้องขอตัวลาไปก่อนหวังเป็นยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะสวัสดีครับจุ๊บๆขอตัวไปกินโค้กก่อน หิวน้ำซะเหลือเกินอารมณ์เสีย